กับสวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกคนนะครับวันนี้ก็มาตีเหยื่อปลอมชายฝั่งครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเป็นเกมปลาสากครับ วันนี้ก็คลื่นแรงครับมีลมด้วยน้ำขุ่นมากด้วยวันนี้น้ำขุ่นสุดๆแล้ว แถวนี้ปลากระบอกเข้าดีครับ เมื่อกี้ ตอนลงมาก็เห็นมีปลาสากกระโดดกินอยู่นะครับ ก็ เลยว่ามาลองไล่ตีดูตรงนี้น้ำมันไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ครับแต่มันมีปลากระบอกขึ้นเยอะมากเลยปลากระบอกมันจะลงตามข้างในครับ ผมเจอปลาสากกระโดดอยู่ด้วยครับ มันเที่ยวกระโดดกินลูกปลาบอลครับตอนผมเพิ่งเดินลงมา นี่เดี๋ยวก็ ลองตีไปเรื่อยครับ วันนี้ก็ท้องฟ้าก็ครึ้มมากนะครับวันนี้ มีฝนครับทั้งฝนทั้งลมมันดูคลื่นครับ คลื่นแรงมาก แต่ปลาแถวนี้ครับมันจะจับดีช่วงแบบนี้นะครับช่วงมีคลื่นน้ำขุ่นๆนะ ถ้าเป็นช่วงน้ำใส คลื่นนิ่งๆนี่มันไม่ค่อยเอาครับปลามันน่าจะระแวงนะ ในความคิดของผมนะครับปลามันน่าจะระแวงมากกว่า ส่วนมากที่ได้ก็จะเป็น ช่วงแบบนี้นะครับช่วงแบบ มีคลื่นน้ำขุ่นๆนี่ครับพวกปลากระบอกมันเข้าดีครับ นี่เดี๋ยวก็ลองตีดูเรื่อยๆครับตีตรงจุดนี้ก่อนครับ ถ้าตีตรงจุดนี้ ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวจะขยับไปอีกจุดนะครับตรงแถวนี้หมาย ที่ตกมันเยอะครับตรงนี้ตกได้รอบอ่าวนะครับทั่วอ่าวเลย แล้วก็ลองตีกันไปดูเรื่อยๆครับทุกคน ชุดรอกกับคันที่เอามาใช้นะครับคันจะเป็นไบสัน S2 นะครับเวท 15-30 นะครับรอก Stradic FL เบอร์ 3 เบอร์ 4000 นะครับ สายก็จะเป็นสายของจีนทั่วไปนะครับ เป็น PE 1นะครับที่ผมใช้อยู่เหยื่อก็จะเป็นมิสเตอร์ชาวนะครับ เปลี่ยนเบ็ดเรียบร้อยนะครับใช้เป็นเบ็ดของ VMC นะครับ นี่ก็เริ่มตีมาพักงามแล้วครับทุกคน เงียบเลยครับ ปลาไม่จับเลย เดี๋ยวว่าจะ ขยับไปอีกฝั่งนะครับ ขยับไปข้างหลังนะครับ ผมเห็นมีปลากระโดดอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวว่าจะลองไปตีครับ เผื่อมันจะน่าจะมีโอกาสบ้างครับ ตรงนี้เงียบเลยครับ ไปขยับไปข้างหลังกันดีกว่าครับทุกคน ผมก็ตีปักพักงามครับ มันไม่จับเลย มาลองใช้เป็นเพนซิลดูครับทุกคน ตามสถานการณ์นะครับ ลองดู
โดน เรียบร้อยทุกคน โอ้ย ตีปักอยู่พักนึงครับ มีมันโดดอยู่ครับแต่ตีปักอยู่พักงามมันไม่เอาอะ เนี่ยเปลี่ยนเป็นซิ่ว ไม้แรกครับ เปลี่ยนเป็นเพนซิลไม้แรกครับ เอาเลย เรียบร้อยทุกคนไฟสวยครับ โอ้ทุกคน ดวงโคตรดีครับทุกคน สายช็อคมันไปพาดปากมันครับโอ้โหดีไม่ขาดทุกคน โอ้โหเป็นรอยเลย โอ้ย ดวงโคตรดีเลย เนี่ยผมเห็นแค่ถึงฝั่งแล้วทุกคน นี่ครับ ดูครับ เข้าไปพันอยู่ในปากแล้ว โอ้โห ไซส์น่าจะ4 โลแล้วทุกคนตัวนี้น่าจะ4 โลได้ไซส์ใหญ่อยู่เหมือนกัน ตีปักอยู่พักนึงครับทุกคน มันไม่เอาปักเลย นี่ถ้ายื้อกันนานวันนี้น่าจะ มีโอกาสขาดได้เลยทุกคน โอ้โห เกือบไปทุกคนตัวนี้ นี่ครับสุดยอด ไซส์สวยทีเดียว จากเคยฟัง ยอด ประมาณ4 โลได้ตัวนี้ โอ้ยทุกคน เบ็ดมันไปพันปากหลายเทปมัน ผมดึงแรงไปเลยโอ้โหดูว่า ตาหน้าฉีกหนึ่งตา ตาหลังโอ้โหไปเลย มันติดพันกันครับมันติดพันกันมั่วเวลาปลาดึงถึงเบ็ดมันฉีกง่ายเลยทีนี้ ดีนะครับติดตาดีตากลางติดฝังแน่นไม่นั้นก็ อดกินครับนี่ครับ มิสเตอร์ชาวอีกแล้วครับ สุดยอดเลย ตีปักพักน้ำครับเที่ยวปักพักน้ำไม่เอาปักเลย โดนเปลี่ยนเพนซิลทีเดียวเรียบร้อยเลย โอ้โหสายช็อคก็ เกือบเรียบร้อยเหมือนกันครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสายกันนะทุกคน วันนี้พอก่อนนะทุกคน แดดเริ่มแรงครับคลื่นก็แรงด้วยปลาก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่วันนี้ก็ กำลังจะกลับแล้วเดี๋ยวเราไปดู ผลงานของเช้านี้กันนะครับทุกคน ดูครับคลื่นโคตรแรงครับพรุ่งนี้ทั้งลมทั้งฝนนะครับคลื่นแรงมาก นี่ครับสรุปผลงานวันนี้ ก็ได้มา1ตัวนะครับปลาสาก ไซส์ประมาณ4 กิโลน่าจะไม่เกิน4 กิโลครับนี้น่าจะประมาณ4 กิโลช่วงนี้ปลาไซส์เป็นไซส์นี้หมดล้วนๆเลยไซส์ประมาณ4 กิโลล้วนๆเลยที่ได้อยู่ช่วงนี้ มากัด ตอนจะ7 โมงแล้วทุกคนตอนเช้ามืดมีขึ้นอยู่ที2ที แต่ไม่กัดเหยื่อน่าจะเป็นเพราะ คลื่นมันแรงและน้ำมันขุ่นมากเลยทุกคน มากัดช่วงเช้าช่วง7 โมง ตัวนี้ที่ผมตีเคี่ยวอยู่ขึ้นอยู่2-3 ทีครับ มันขึ้นกินลูกปลากระป๋องครับเอาเหยื่อปักตีเกือบชั่วโมงครับไม่เอาเลย มาเปลี่ยนเพนซิลครับทีเดียว กินเลยครับ นี่ครับที่วันนี้ที่ได้กับเหยื่อก็ได้กับเหยื่อตัวนี้ครับมิสเตอร์ชาว สีม่วงครับ ม่วงทองส้ม สภาพเหยื่อ เล็กตามเรื่องตามราว นี่ครับร่องรอย วันนี้เบ็ดง้างไป2 ตัวครับแหมดีติด3 ตาไม่นั้นหลุดแล้ว ช็อกไปพาดปลาครับทุกคนมันติด มันกินเหยื่อแล้วมันสวนพุ่งมาข้างหน้าทุกคน สายช็อกเลยไปพันกับเบ็ดแล้วก็ ไปพาดกับปลาครับ พอเรา ยิ่งดึงเบ็ดแล้วครับเบ็ดมันเลย ผิดทางครับมันเลย ง้างเลย ง้างแล้วทั้งหน้าทั้งหลังดีติดตากลางครับดีเกี่ยวอยู่ไม่นั้น อดกินครับ ตอนเอาตะขอเกี่ยวเห็นแล้วครับโอ้โหสายช็อกพาดปากเฉียดฟันไปเลยครับอยู่ขอบปากบนนิดเดียว เกือบขาดแล้วทุกคน นี่ครับนี่เช้านี้ใช้ได้ผลดีเหมือนกันนะครับ ช่วงคลื่นแรงๆลากมันต้องไวมากครับ ก็ถือว่าใช้ผลได้ดีแล้วกับเหยื่อตัวนี้ ใช้เป็นประจำแล้วตัวนี้ ยอดเลย 12.8 เซนนี่นะ เบ็ด3ชุดเบ็ด3จุดนะนี้ โอกาสได้ตัวปลาสูงมากครับถ้ากัดทิ้งครับโอกาสได้ตัวปลาสูงมากโอกาสอยู่เยอะครับ มีลุ้นครับถ้ากัดทิ้งคือมีโอกาสอยู่ มีโอกาสอยู่สูงครับเหยื่อตัวนี้ งั้นวันนี้ก็ว่าจะพอเพียงเท่านี้นะทุกคน เดี๋ยวจะกลับไปทำงานต่อนะ
เดี๋ยวตอนเย็นว่าจะมาตีอีกรอบนะทุกคน เดี๋ยวช่วงเย็นหน้ามีลุ้นเหมือนกันครับ เดี๋ยวตอนเย็นเรามาตีกันอีกรอบครับทุกคน เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ นี่ก็ช่วงเย็นก็มาอีกรอบนึงนะครับ เมื่อเช้าได้ไปตัวนะครับ ช่วงเย็นก็ลองมาซับหน่อยครับ เพราะช่วงนี้ปลา เข้าดีครับ ปลาสากเข้าดีมาก จะมาลองตีครับ ใช้เพนซิลตีครับ ช่วงนี้มันไม่ค่อยกัดปลั๊กแล้วครับ นี่ก็จะมา ใช้เป็นเพนซิลตีด้วยครับ เพราะน้ำมันขุ่นด้วยครับ มีคลื่นด้วย น่าจะมีโอกาสเหมือนกันครับทุกคน ไปครับ เดี๋ยวไปรอดูกันดีกว่าครับทุกคน
โอ้ย